สบายดีเด้อพี่น้อง ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวก็ไปยามปลามาอีกแล้ว ยามมาอีกแล้วปลานะพี่น้องนะ
อันนี้รอบใหม่เด้อพี่น้องเด้อใส่กระตามาเลย
ยามมาอีกแล้ว
ปลาโถปลาเค็งปลา
พี่พี่น้องพี่ปลา
ลายดีนี่ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนเอาหนึ่งเดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
ปลา
มันสิเต้นออกฮะตี้
โถพี่น้อง ลายดีเดี๋ยวเขาสิแบ่งมาใส่ทางนี้ ทางเป็นสองถัง
เก็บใส่ตัวนี้เก็บใส่ทาง โอ้โหไวไวไวๆต้องด่วนๆ
อื ม ปลาโถมันลงอะนะ
มีแต่ปลาเค็งพี่น้อง
อือหือ
ปลาเค็งมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม บุคิดว่าปลาเค็งปีนี้สิหลายสิไปปล่อยน้องเขานำ
เราจะเอาไปปล่อยน้องเอาไปกินยำแลงดีฮะกัน
<laughs> ไปตกตกปลายามแรงบ่คิดเบ็ดยามแรง
โอ้แล้วไว้ตึกหอกตึกแหงก็ได้เพื่อ ตัวใหญ่เด้
อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะมันแหละปล่อยเขาเลย น้ำมันลายบ่ไปติ
บ่ไปเด้อหายามแลงมันเลยถือว่าเบิดสิทธิ์ไปแล้วปลาเค็งนะ
อืม
บ่มีสิทธิ์ไปแล้ว
บ่มีน้ำน้องไก่ตัวนี้ ปลาซิวปลาขาวก็ได้ได้นี่ ปลาขอโอ้ได้ตัวใดนี่ ตัวหลุมหรือตัวเทิง
ว่าก็ยามอันเดียวแหละ
บ่ตัวเทิงเขาบ่ได้ขึ้นไปยาม
บ่ของมันน้ำบ่ได้ไหล
น้ำมันอะไรก็คอยเนาะพี่ได้ขาตอนคืน
หยุดไหลพอแห้งมีแต่เอาแต่ตัวหลุมอย่างเดียว เพราะว่าปลาแต่ละหายลงไปโลมอยู่โฮมอยู่หายเดียวนั่นล่ะ บัดนี้คันมันก็สูงเนี่ยมันก็บืนยากเนี่ยมันก็เลยต้องได้เราต้องได้แน่นอน
อืม
คันเขาบ่เอาไปก่อน
เอ้ยมาเลยแม่น้อยเอากระซ้ามาเลือกปลาซิวมาแต่โรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ย จักได้โตยังเลยมา ตัวกอตำบ่ เอากระซ้ามามาเลือกปลาซิวก่อนแล้วก็เลิกเรียนมา เอาเกี่ยวคือสามอันวะ
สามเกี่ยว
พอนั่นบ่
บ่เกี่ยวถือไปไว้ซื่อ
เขาเกี่ยวทั่วมันบ่เขา กระซ้ามาลูก
เกี่ยวห้าวเด้
เกี่ยวตัวไปถิ่มอยู่ไสเกี่ยวตัวน่ะ
ขนาดเกี่ยวตัวเดียวแต่ออก เซ็กกระซ้ำ
แม่นบ่ดาวเกี่ยว
อืม
แม่นยกเกี่ยวเลย
แม่น
ดูเด้อ
ตายแล้วตัวนี้ ต้องย้ายมาใส่ตัวนี้ อ๋อติโอจะพออุบู
โอ้อืม
เอาแล้วเนย
มีตัวตายบ่วะตัวปลาคอหน่อยไว้ตายต้องมุก
นี่ปลาคอปลาดุกน่ะตายไปจังนะ
ไปมุก หากระตายตอนนั้นมันทันได้ตายครับ ไปลูกตายดูไปมุก
มันก็ตายเลย
ไม่ได้ตายเลยนะ
เอาลงเอาลง เอาลงตัวนี้
เอาเลยเลยเลย
ระวังปลาข่อเต้นเข้าปากเด้อเนย
มันยังมาตักกว่าหับ
บ่บ่
ตัวนี้นี่นี่เอาปลาซิวนี่ไปเท
เทเลือก ตายแล้วตัวนี้
ตามมาตัว ยั่งเลย คนละครึ่งเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวพี่น้องจะออนมันบอก อืมพอเลยเนาะ ครึ่งหนึ่งเลย เลยเลยไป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 
ตายหลายอยู่เด้อ
ตะขอได้บ่ยืนเด้อ
ปลาข่อบ่ยืนมันแออัดกันละตายแล้วปลาข่อเนาะ
โอเคโอ้สุดยอดไปยืนของเพิ่น ไปดูตายไปกัน ดูตายได้ตัว ไว้มกไปดู อืม อ่าในบริข้าวยันยันข้าวยันข้าว เบิดเลยคนละครึ่งทำนี้แหละ
อืม
โอ้
ของอันนี้
ปาด โอ้ยมันสิเต้นออกนานเว้าบ่ฟังเห็นแล้วบ่
เอาเลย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 ติด
เห็นแล้วบ่
ปิดติดมาเลย
ลูก
เลือกปลาซิวแล้วแล้วเฮ็ดปลาแดกไว้พี่น้องเอ้ยเต็มถังใหญ่ แล้วก็เต็มกระปุกอีกเฮ็ดปลาแดกไว้
ยี่นี่
ปีนี้ว่า
ได้สวย
<laughs> เมื่อยเลือกอะไร เลือกจนได้เป็นถังแล้วก็กับกระปุก
บุคิดว่าจะได้เนาะ
แม่นกินหยัง
ดีโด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 อยู่ตารางดูบักที่โด
ดีโด ถูกเปื่อนเบิดปากมุมปากเมา
มักกินดิโดซื้อมาก็ซื้อดิโด
ผู้ละจอผู้ละจอฮ่าฮ่าก็กินเบิดเฮาก็ได้
ก็ลงเลยจับหน่อย
กับสื่อน้ำเขียวมากิน
เอาเลยคือจับหน่อย ไปน้ำปั่นจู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  น้ำปั่นจูจูจู นี่
สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
สบายดีปะลุงนะแม่
เออสวัสดีป่าลุง
ไม่ลืมอีกได้พี่น้องเลย มื้อนี้กามีข่าวดีอีกแล้วพี่น้องก่อนอื่นก็ขอบคุณป้าแพนหลายๆเด้อป้าแพนจ้างน้องเนย เกี่ยวเข่าพี่น้อง ไปโรงเรียนนั่นแหละ
ยังมัดบ่ต้องเลย
จ้างแล้วก็ต้องเกี่ยวได้เนย
โอ้
เกี่ยวเด้อ
ย
เอาบ่เกี่ยวอะไรอยู่พื้นคืนได้
ถ้าพวกเกี่ยวยึดกันคืนพวกเขียนมาป้าแพนฝากมาใหายป้าก้อนดีโดนะ
ไปกิน
อืม เอาหนึ่งร้อยบาทป้าแพนให้ น้องเนยหนึ่งร้อยบาท ให้เท่าแม่หนึ่งร้อยบาทอ้าว
ขอบใจป้าแพงเด้อให้ป้าแพงอยู่ดีมีแห้งให้ป้าภาพแพงแพงเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อบ่ให้ช่วยจักเถื่อจักเละ
อ
ถือเลขถือเบอร์เด้อรวยหวย ถือตัวหนึ่ง
ถึงตัวหนึ่งบ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่ถือตัวหนึ่ง
สื่อสองโตด้วยจ้าบาเพน
ถือหกตัวบ่สามสิบล้านบ่
ถึงหกโลเลย
หกโตบ่ต้องหกโต
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้
แปดโตด้วยจ้าป้าลุง
อ ถือแปดตัว
แปดโตนี่แปดโต
แปดโตอีหลีบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ
อืม
ลบมาได้วะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยดีใจนำน้องเนยแล้วก็เฒ่าแม่เนาะเพิ่นฝากเงินมาให้สองร้อยบาท
รถตี ลงมาทางเหนือ ได้ได้เด้ออยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยบ่รวยจักเถื่อ
เงินไหลกองทองไหลมาเด้อป้าแพนเด้อสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเมื่อหนาและกับผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนที่เคยซอยเหลือุเนาะ
สาธ
เอฟ ซี นำที่คอยรับชมคลิปให้ โดยตลอด
เป็นกำลังใจให้ตลอด
เดี๋ยวไปซื้อหยัง
คือหยัง
ชื่อ ไปโรงเรียน
ซื้อไปโรงเรียนโอ้ได้เงินซื้อไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งบ่ดาวเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บ
โอ้สบายใจ
บ่าวดาวกำลังมาลาบปลาพี่น้องเอ้ยผักปลายังพันลาบดอกนี่กำลังผักเนื้อปลาปลายังก็
อืม ก็ปาก
ปลาป่ากับปลาตะเพียน
เออการเดียวกันแหละปลาปากกับปลาตะเพียน
อ้าวอันเดียวกันติ
อืม
ปลาอีหยังอีกตัวมันมีจุดดำดำๆในหาง
ปลาสูตร
ปลาสูตร อืมนี่พี่น้องเอ้ยให้กินตอนเที่ยงตอนบ่าย
สวัสดีเด้อพี่น้องพ้อกันตอนบ่าย
ปลาก็ได้สองสามกระทัง
ตาม
มาให้ปลาลูกบางลูกในเงินหลายฉันได้เลยเดี๋ยวนี้
ได้มาได้
เงินน่ะเป็นปึกเป็นปึกหยอดกระปุกแล้วเมื่อกี้นี่
อืม
ป๊อ
หยอดจักพัน
ดโต
ทำไมวะ
รวยเลยย้ายๆปลาลูกเบิ่งดู ป้า
ให้อะไรกีบ
ให้มาลุงมาดูอ๋อโต
พี่น้องอยากกันอะไรบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาดู มาอยู่น้ำพอด้านั่นแม่น้ำน่ะมีเงินเป็นเติบๆอยู่
หกเจ็ด
<laughs> แม่น้ำบ่จ้ะ มาอยู่นำพอดาวแม่น้ำมีเงินเป็นตึบๆบ่
อืม มีเงินเป็นเติบๆ
นับเบิ่งดูเท่าใด
หนึ่งสอง สาม
ให้เพิ่นสอนให้เพิ่นหยอดกระปุก่เพิ่นพี่น้องพอดาวว่าอยู่ครบอีกปีหนึ่งจังสิอัน
สี ห้า หกเออเอาใหม่
จังสิเปิดให้เบิ่งว่าซั่นว่าได้เงินหลายส่ำใด
หนึ่งสอง สาม
หากคุมื้อนี่บ่ได้คอยหยอดเด้อพี่น้องมีแต่เอาไปโรงเรียน
สี่ หก
โอ้ยคุมื้อนี้งด
สาม
หยุดหยอดแล้วเพราะว่าคุมื้อนี้มีค่าใช้จ่ายของเพิ่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นำใหม่เด้อ
เพิ่นต้องผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ก็เพิ่นเอาไปโรงเรียนไปซื้อกิน
หนึ่ง เออ หนึ่ง สอง
คุมื้อนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่นก็มีภาระของเพิ่นคือกัน
สาม สี่ ห้า ห
<laughs>
กเจ็ด
ภาระนำปากเพิ่นนั่นแหละอยากนั่นอยากนี่
แปด เก้า
แม่น
สิบ
เด้เขา
เอ็ด
แม่นบ่เนย
สองสิบสามสิบสี่
มันเป็นปึกๆมาให้ยืมหน่อยนะเฮ้ย
เก้า ห้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้า
โอ้นับพอเช้าเด้อคุณมือ
เก้า
โอ้โหเก้าแล้วเก้าเท่าไหร่บัดนี้
สิบเอ็ด
เออมั่วแล้ว <laughs> เออเธอเธอนับได้ได้แต่เธอดีนะ
อืม
หนึ่งสอง
อ่ะ เอาน้ำไม่ถามเลยร้อย
เธอนับได้เด้อหากถามเธอเลยเธอก็บ่เฮ็ดก็ตีบ่ได้
อืมแฟนของนาง
สามหนึ่ง
เอามาใหม่กันเด้อ
อืม
ห
เบิ่งดูมีใบยังแน่เธอปลาลุงอยากเบิ่งเงินเงินกีบเงินลาว
นึ่ง ใบพันกี
อันนี้ใบพันกีบมีค่าเท่าใดนี่ดาว
ใบพันกีบใบห้าร้อยใบห้าร้อยใบพันกีบใบใบพันกีบ
คือมื้อนั้นบ่ได้หนึ่งบาทแล้วบ่ บ่ได้
ห้าบาทต่อจักพันของมัน ห้าบาทต่อสามพันแล้วก็ไล่เอาหั่นแหละ
สามพันเด้อ
พันกีบได้อยู่เท่าใด
ห้าบาทต่อสามพัน สิบพัน
ห้าบาทประมาณบาทครึ่งนั่น
บัตรเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
อืม
นี่อันนี้อันนี้ใบสองพันเบิ่งใบพันกีบแล้วใบสองพันนะให้ปลาลุงเบิ่งดู อันนี้ใบสองพันนี่สองพันกีบเด้อพี่น้อง สองพัน
พันพันกีบนะบาทครึ่งของมื้อนี้
ใบสิบพันมาออกใหม่มาให้ปลาลุงเบิ่งดู
ไม่ไม่ใหม่นะคะ
อันนี้เก้าสุดพี่น้องนี่ในตำนานนี่
ใช่ในเด้อเขากลัว
เก้าเก้าสุด
หน่อย เป็นหน่อย
ห้าร้อยกีบเด้อพี่น้องได้ห้าร้อย
ในตะกี้มันใบเป็นใบนี้แต่มันเป็นใบเก่าเลยบัด
นี่ นี่แหละแบบเงิน ที่พี่น้องเห็น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก็บกาแฟ แบบออกมาใหม่รูปแบบนี้
หก
มันก็มีหลายใบเลยพี่น้องเลยมีใบห้าร้อยกีบมีใบพันกีบมีใบสองพัน ใบห้าพัน ใบสิบพันแบบนี้
ที่ปันใบใหม่ฮะเดี๋ยวออกไปดิ
หยอดแล้วหยอดกระปุกแล้ว
อ่ะ อ่ะ
นี่นี่ตัวเก่า
แพ้แพ้ดีน้ำเพื่อนพี่
นี่ อันนี้ใบอันใบสิบพันตัวนี้ หรือว่าหนึ่งหนึ่งหมื่นกีบ หนึ่งหมื่นกีบก็มีค่าอยู่เท่าไหร่
หืม
เจ็ดบาทป่ะ
อืม
สิบแปดบาท
หนึ่งสองสามสี
สิบแปด่บาทอ่ะ
ห้า หกเอาไหม
มันมันกระเลดกับ
หนึ่งสอง
สิบ
สามสี
แปดสิบเจ็ดนี่แหละ
ประมาณสิบแปดสิบเจ็ด
่ โอเค
คู่
เอาไหม
เอาไว้เด้อไว้ซื้ออยู่ซื้อกินไปโรงเรียน
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ก็ขอบคุณเบอร์สุขุสุคนหาแหละเนาะ ที่ติดตามรับชม
หก
เบิ่งสภาพอากาศวันนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เก้า สิบ
แต่ใครมันมีลมพัด
สาม
สิบและสิบเอ็ด
มาแน่
อืมก็จะสิบสองสิบสามอ่าไป
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วสำบายดี
เอาไม่เอาไม่กัน